เจ้าหน้าที่ป่าไม้ร่วมกับตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองจังหวัดลำปางนำกำลังเข้าจับกุมชาย 3 คนในพื้นที่บ้านโป่งอำเภองาวจังหวัดลำปางค่ะ หลังจากที่สืบทราบว่ามีการลักลอบตัดไม้ในป่านำมาซ่อนไว้ที่บ้าน เพื่อแปรรูปส่งให้กับนายทุน จากการตรวจสอบนะคะก็พบไม้ประดู่แล้วก็ไม้ชิงชันซุกซ่อนที่บ้าน พร้อมกับยึดเครื่องยนต์ อุปกรณ์ในการแปรรูปไม้หลายรายการ นอกจากนั้นก็ยังพบยาบ้าจำนวน 16 เม็ดด้วยนะคะ จึงควบคุมตัวส่งตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย นางสุมาลีเอกคณานักวิชาการป่าไม้หน่วยป้องกันและรักษาป่าลำปาง 19 แม่โป่งนะคะ ก็เปิดเผยการจับกุมครั้งนี้ว่า แม้ว่าของกลางนั้นมีไม่มาก แต่ว่าไม้ดังกล่าวเนี่ยก็เป็นไม้ที่ต้องการของแก๊งค้าไม้ข้ามชาติ หากหลุดลอกออกไปต่างประเทศนั้นก็จะได้ราคานะคะ พุ่งถึง 10 เท่าตัวเลยทีเดียว ก็ทำให้ในพื้นที่แห่งนี้นั้น มักจะมีการลักลอบเข้าไปตัดไม้หวงห้าม เช่น ชิงชัน เกล็ดดำ เกล็ดแดง ประดู่ มะค่า กันอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งก็จะมีการทำเป็นขบวนการนะคะ เข้าไปลักลอบตัดแล้วก็แปรรูปเอามาซุกซ่อนในหมู่บ้าน เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่นั้นสังเกต แล้วก็จะมีรถมารับครั้งเดียวค่ะ ซึ่งหลุดลอดไปหลายครั้งแล้ว แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มีการเฝ้าติดตามจนสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ถึง 3 คน พร้อมกับของกลางจึงได้ดำเนินคดีต่อไปค่ะ